คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอี
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะเมื่อนี้นะคะมาค่ะวิถีแห่งกินเลนนะคะ มาเลยเจ้า ทุน 9,000 นะคะ bet 50 นะคะคุณค่ะ มาก่อนเลยนะคะ 40 คิวกินต่ออีกค่ะไว้2ตัวไม่เข้าค่ะ K ต่อมาเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เนี่ยนาราพารวยเนี่ยพาทุกคนนะคะมานะคะกับกินเลนนะคะ PG พีใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์กระดิ่งกิ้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 งกันด้วยนะคะ ไปค่ะ มาดูว่าวันนี้นะคะกินเลนของเรา ปังไม่ไหวโอ้โหเปิดมามีแต่ได้แบบได้กับได้กับได้ทั้งนั้นเลยนะแม่นะ นะคะเพียงนะคะรวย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 ทุกคนจ้า ไปค่ะ โอ้โห ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ10ค่ะ ต่ออีกค่ะไปค่ะ50เบ็ด50นะจ๊ะ โอ้โหยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ไปค่ะอุ้ยคิงค่ะ ยังไงซิยังไงซิ โอ้โหเจนะจ๊ะ ไปเลยจ้า โอ้โห85 บาท คิวต่อไปค่ะโอ้โห โอ้โห จังหวะนี้600สุดยอด สุดยอด โอ้โหกินเต็มจริงๆนะคะ เท่าไหร่คะ 1,047 บาท 50 สตางค์นะคะสุดยอดมาก มากันเลยนะคะ ลอง bet 100นะคะมา30 ครั้งกับ bet 100 บาทค่ะทะยานขึ้นกับ100 บาทขึ้นไปเลย นะคะผมมาลูกันเลย ไปเลยจ้า ให้โชคให้ลาบเนี่ยสำหรับกินเลน PG ของเรานะคะแตกหมื่นแตกแสนก็แตกมันแล้วไม่แตกก็มาแล้วนะคะ มาครบทุกรสชาตินะคะ ใส่มาเลยนะคะ โอ้โหสุดยอดไหมล่ะ540ค่ะ A ต่อค่ะฟาดมาอีกค่ะ10ต่อค่ะ โห690 บาทนะแม่นะ ไปเลยจ้า คิงค่ะ200ครับ โอ้ยทุกคนค่ะ โฟดีมากนะคะโฟแบบไหลรื่นไหลรื่นนะคะ นี่ โอ้สุดยอดว่ะ นะเหลือ scatter 4ตัวนะคะ ต้องมาแล้วนะกับ combo หนักๆนะ โอ้โห ไปค่ะ10ค่ะ ต่ออีกค่ะโอ้โห120นะแม่ โอ้ย180คิงต่อค่ะ ไปค่ะ ไป มา700นะ880สุดยอดมาก scatter เข้าได้ยังนะ scatter เข้าได้ยังนะจ๊ะ ไปค่ะ ไปเลย อู้หูเรียบร้อยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วโอ้โหสปินทั้งนั้นค่ะคูณ1มานะ เรียบร้อยร้อยเรียบร้อยเรียบแม่10มาโอ้โห มันละ คูณ2นะ กระโดดมา3แล้วจังหวะนี้ไม่ เข้าเลย ยังไงสิ ให้ชื่นใจ ไปอีก นะคะ680จ้ะแม่ ยังไงจ้ะแม่โอ้โห630ค่ะ มาเลย มา4ครั้งสุดท้ายเอาปังปัง สปินบวกมาอีก1นะแม่นะ โอ้โห นะคะ ไปยังไง ก้อนโตว่าไง 2,640 บาทค่ะสุดยอดมากโอ้โห ชนะมา 4,000 แล้วนะเอามา ต่อไหมมา เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยโอ้โห10กินครับผม260ครับผม11เงินรางวัลรวมนะคะ 4,450 บาทสุดยอดมากนะคะโอ้โหขึ้นมา 13,000 นะแม่นะ 13,338 บาทโอ้โหสุดยอดจริงนะคะอ่ะวันนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะชนะเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นะวันนี้ไปแล้วนะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า